นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา ตลาดรถยนต์เมืองไทยเริ่มมียอดขายรถ อี วี ที่เติบโตมากขึ้น และพุ่งทะยานกระฉูด เมื่อรัฐบาลไทยมอบสิทธิส่วนลดรถยนต์ บี อี วี ให้แก่ลูกค้าชาวไทย ทำให้สามารถกระตุ้นยอดขายเป็นจำนวนมาก และรวมถึงการเข้ามาของ Tesla ก็ยิ่งทำให้ตลาดรถไฟฟ้าคึกคักมากขึ้น แต่ความคึกคักยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เข้าเรื่องเลย สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าบริษัทสยามกลการดำเนินการหา partner ผู้ผลิตรถยนต์ อี วี จากจีน ที่มีศักยภาพขยายธุรกิจในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ผลิตรถยนต์ อี วี ในระดับ High-End หรือมีราคาขายค่อนข้างสูง ซึ่งไม่มียี่ห้อรถจีนรายใดจะกล้ามาทำตลาดในไทยเลย คุณเซบาสเตียน ดูพิตี้ รองประธานบริษัทสยามกลการได้ให้ข้อมูลว่า กลุ่มตลาดรถยนต์ อี วี เป็นกลุ่มที่ทำให้บริษัทเติบโตไปได้ เพราะเป็นกลุ่มที่ตลาดมาแรง หากบริษัทจับกระแสความร้อนแรงนี้ได้ทันท่วงที ก็จะทำให้สยามกลการเติบโตอย่างรวดเร็วด้วย ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมสยามกลการถึงอยากจะจับตลาด อี วี ในไทยบ้าง ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามูลค่าการลงทุนยานยนต์อุตสาหกรรมในไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นไป กลุ่มทุนจากจีนแซงหน้าญี่ปุ่นไปแล้ว ก็นับว่าคลื่นกระแสความร้อนแรงของตลาด อี วี ในไทยระบุในปีนี้ มันน่าจะกลายเป็นกระแสที่ร้อนแรงในอนาคตด้วย ทั้งนี้เราก็จับตาดูผลลัพธ์จากการหมดเขตเงินอุดหนุนจากรัฐบาลไทย ว่ายอดขาย อี วี นับต่อจากนั้นจะดีดังเดิมหรือเปล่า สำหรับปัจจุบันนี้สยามกลการได้ถือหุ้นส่วนในบริษัทนิสสันมอเตอร์สประเทศไทยจำกัด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นจากบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่น เมื่อดูแนวโน้มดังกล่าวก็มีความเป็นไปได้ว่าสยามกลการอาจจะมองเห็นความสำเร็จของ byd ที่เป็นธุรกิจร่วมค้าระหว่างคนไทยและจีน ร่วมกันสร้างยอดขายที่ดีงามในเมืองไทย ประกอบกับสยามกลการก็ถนัดการทำธุรกิจแบบรถยนต์ร่วมค้าเสียมากกว่า และมีอิทธิพลทางการค้ารถยนต์ในเมืองไทยสูง ก็เป็นไปได้ว่าแบรนด์จีนระดับไฮเอนด์จากจีนนั้น ยังเป็นช่องว่างทางการตลาดในเมืองไทยที่สยามกลการมองว่ามันสามารถเจาะได้ เมื่อดูจากหลักการแล้วสยามกลการน่าจะยังคงดำเนินธุรกิจรถยนต์นิสสันในไทยต่อไป และควบคู่กับการทำตลาดรถยนต์ อี วี จากจีนระดับ High-End ที่มีราคาสูง นี่คือแคนดิเดตของค่ายรถ อี วี จีนระดับ High-End ที่มีแนวโน้มว่าสยามกลการน่าจะจีบมาทำตลาดในไทย โดยวัดจากยอดขายสูงสุดในตลาดจีนถึง สาม ลำดับนะครับ เบอร์แรกเลยก็คือ li auto li auto เป็นบริษัทรถยนต์ New Energy หน้าใหม่ มียอดขายในจีนมากถึงเดือนละ สามหมื่น กว่าคัน แต่บอกตรงๆว่า li auto ในช่วงแรกถึงปัจจุบันยังคงมุ่งมั่นผลิตรถยนต์ไฟฟ้าชนิดปั่นระยะทางวิ่งด้วยเครื่องยนต์ หรือเรียกว่า Range Extender และรถยนต์ Plug-in Hybrid เสียมากกว่า เพราะเป็นหมวดรถยนต์ที่รัฐบาลจีนยังสนับสนุน แต่พูดตรงๆว่าถ้าไม่ติดว่าตอนนี้ ลี่ยังไม่ทำรถ Pure อี วี รูปแบบของรถยนต์ Li Auto ในวันนี้ก็ถือว่าพรีเมียมเกรดน่าดู และรุ่นที่ถูกที่สุดของ Li Auto ก็คือ Li แอล เจ็ด เอส ยู วี ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท แน่นอนว่า Li Auto เองก็มีแผนจะทำ Pure อี วี หรือว่าแบตเตอรี่ อี วี เหมือนกับค่ายอื่น เพราะเพิ่งประกาศแผนธุรกิจไปว่ารถยนต์ บี อี วี ของเขาจะเป็นหนึ่งในธุรกิจสำคัญของบริษัท และกำลังจะเปิดตัว เอ็ม พี วี ในชื่อว่า Mega เป็น อี วี ทรงแปลก และน่าจะหวังยอดขายในจีนไว้สูง โดยวางราคาไว้สูงถึง สองล้านสี่แสน บาทในจีน จากความสำเร็จของการกวาดยอดขายในจีนของ Li Auto ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อรถพลังงานทางเลือกของจีนระดับ High-End ที่น่าเชื่อว่าสยามกลการต้องมีคุยไว้บ้าง อันดับที่สอง leapmotor leapmotor เองถือว่าเป็นรถจีนที่มีความ high-end ยังไม่สุด ก็คือถึงรถจะล้ำอะไรก็ตาม แต่ก็ราคาจำหน่ายไม่แพง และรถที่ดูล้ำๆก็ขายในราคามิตรภาพ แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาก็คือ leapmotor เป็นการรวมตัวของวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาอิเล็กทรอนิกส์และ ไอ ที มานานกว่า สามสิบ ปีเป็นจำนวนมาก จนทำให้ leapmotor กล้าเคลมว่าเป็นบริษัทรถยนต์ผู้นำด้าน Smart อี วี ที่ตั้งใจทำรถ อี วี มากที่สุด จุดขายของ leapmotor ก็คือการติดตั้ง เอ ไอ Chip ที่ตัวเองพัฒนาไว้ใช้ด้วยตนเอง รุ่นที่สามารถสร้างชื่อแบรนด์ให้มากที่สุดก็คือ leapmotor ซี สิบเอ็ด เอส ยู วี ขนาดกลาง ราคาขายในจีน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทจนถึง หนึ่งล้านหกหมื่น บาท แต่เทคนิคการสร้างรถรุ่นนี้ออกแนวหรูหราอัดเทคโนโลยีมาเต็ม น่าจะออกแนวสินค้าเสี่ยวมี่ในช่วงแรกๆที่เน้นฟีเจอร์สุดหวือหวา กับดีไซน์ที่สวยในราคาที่น่ารัก จุดขายของเขาก็คือขายความเทคโนล้ำด้วยหน้าจอแดชบอร์ดแบบสามหน้าจอ ตั้งแต่ผู้ขับขี่ลามมายังผู้โดยสารตอนหน้า และเมื่อหน้าจอใหญ่ขนาดนี้จำเป็นต้องใช้ชิป Snapdragon ที่ประมวลผลอย่างว่องไว รองรับการออกคำสั่งเสียงแบบซับซ้อนได้ เอ ไอ สามารถตรวจจับใบหน้าผู้ขับขี่แล้วตั้งค่าภายในรถตามแต่ละบุคคล สนใจ leapmotor กันไหมครับ และอันดับสาม เชื่อว่าสยามกลการต้องคุยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือค่าย nio บอกตรงๆเลยว่าในบรรดาสามแบรนด์แคนดิเดตนี้ แบรนด์ nio จะได้ยินบ่อยที่สุดในโลกอินเทอร์เน็ต เพราะเป็นแบรนด์ อี วี ในจีนที่ดังมาก หลักๆจะมีรถที่ขายดีและน่าสนใจหลายรุ่นด้วยกัน ตัวที่ขายดีที่สุดก็คือ nio อี ที ห้า ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านห้าแสน บาทในจีน เป็นรถที่สุดทุกด้าน มีระยะทางวิ่งตั้งแต่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร จนถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร สเปคมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุดเป็นแบบคู่ให้กำลัง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า ที่เราอยากจะบอกตามตรงว่าในบรรดา สาม แบรนด์ที่พูดถึงนี้ nio ดูน่าสนใจที่สุด เพราะว่า หนึ่ง ปัจจุบันเขาเป็นผู้ผลิตรถ อี วี High-End ในจีนราคาสูง แต่ขายดีในจีน สอง มีจำนวนรุ่นเยอะมากให้เลือก ก็คือไม่ต้องรออนาคตว่าจะสุ่มเสี่ยงต่อการขายดีไม่ดีหรือเปล่า อามีโมเดลปัจจุบันให้เลือกใช้และขายในยุโรปด้วย ก็เรียกว่าดำเนินธุรกิจไปได้ด้วยดี เอาพูดตรงๆนะครับ ทุกคนอยากให้แบรนด์ High-End ของจีนเนี่ย เอาตัวไหนเข้ามา อาโหวตนอกเหนือจาก สาม ยี่ห้อนี้ก็ได้ เช่นแบบว่า xpeng Zeekr อะไรก็ได้ ลองพูดชื่อมา หรือว่าจะเป็นหนึ่งในสามในคลิปนี้ก็ได้ แต่ส่วนตัวผมชอบ nio มากกว่านะ แล้วคิดว่า nio ก็ดูมีอะไรสุดๆเหมือนกัน จับตาดูให้ดีสยามกลการ New Move วันนี้ครับ